You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like no.
ROM ย่อมาจาก Read Only Memory นะคะ ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ เป็นหน่วยความจำที่ใช้สำหรับการอ่านเพียงอย่างเดียวนะคะ ซึ่งหน่วยความจำประเภทนี้นะคะ แม้ไม่มีไฟฟ้าหล่อเลี้ยงนะคะ ก็ข้อมูลในหน่วยความจำก็จะไม่หายไปไหน ซึ่งโดยทั่วไปนะคะ หน่วยความจำประเภทนี้จะใช้เก็บข้อมูลที่ไม่ต้องมีการแก้ไขอีก ซึ่ง ROM จะแบ่งออกเป็นหน่วยประเภทต่างๆ ตามลักษณะการใช้งานไปนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีในการผลิต IC ที่มันทำหน้าที่เป็น ROM นะคะ จะมีทั้งประเภท MOS และไบโพล่า
Sean Kingston.
DRAM Dynamic Random Access Memory มีด้วยกันหลายรูปแบบ ซึ่งแต่ละรูปแบบจะถูกพัฒนาจากเทคโนโลยีเดิมๆ ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เพื่อเพิ่มจุดเด่นและลดจุดด้อยนั่นเอง เก็บแต่ละบิตในเซลล์ประกอบด้วยคาปาซิเตอร์และ DRAM จะต้อง refresh เพื่อเก็บข้อมูลทำให้การทำงานของข้อมูลช้า SRAM DRAM จะมีค่า access time อยู่ที่ 60 นาโนวินาที
Sean Kingston.
DRAM มีบัสขนาด 8 บิต มีความเร็ว RAM 800 เมกะเฮิรตซ์ อัตราการส่งสูงสุด 1.6 พันล้านไบต์ต่อวินาที Direct Rambus ใช้ Peripheral Link ในการย้ายข้อมูลจาก RAM ไปยังหน่วยความจำชาขั้วระดับที่ใกล้เคียงกับไมโครโปรเซสเซอร์หรือจอภาพ โดยมีการทำงานได้ 8 คำสั่งในเวลาเดียวกัน แรมบัสได้รับการออกแบบให้เหมาะสมกับมาตรฐานแผ่นเมนบอร์ด อุปกรณ์เสียบบนการเชื่อมต่อกับแผ่นเมนบอร์ดเรียกว่า Rambus In-line Memory Module RIMMS ซึ่งสามารถแทนที่ Peripheral Line Memory Module ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่แข่งกับ DRDRAM คือ Xilinx DRAM หรือ Xilinx Dynamic RAM
Sean Kingston.
SRAM นะคะ Static Random Access Memory นะคะ ตัวนี้นะก็จะทำการรักษาข้อมูลในหน่วยความจำนะคะ แล้วก็ตราบใดที่ว่าการทำงานยังทำงานอยู่นะคะ SRAM ก็จะมีความเร็วรวดเร็วนะคะ มากกว่า DRAM นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ SRAM นะคะ เราไม่จำเป็นจะต้อง refresh ข้อมูลนะคะ มันจะทำการ refresh ให้ก็ต่อเมื่อที่เราจะสั่งมันเท่านั้นนะคะ แต่ว่าราคาของ SRAM เนี่ยจะแพงกว่า DRAM มากนะคะ ค่ะ แล้วก็เราไม่นิยมมาเอา SRAM เนี่ยค่ะมาทำเป็นตัวโมดูลนะคะค่ะ แล้วการที่ว่า access time ของ SRAM เนี่ยค่ะ ก็จะมีค่าแค่ 10 นาโนต่อวินาทีเท่านั้นค่ะ
Sean Kingston.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ DDR SDRAM ซึ่งย่อมาจาก Double Data Rate SDRAM พัฒนามาจาก SDRAM สามารถทั้งรับและส่งข้อมูลได้ในหนึ่งสัญญาณนาฬิกา ใช้ไฟน้อยกว่า SDRAM 2.5 โวลต์ มีความเร็วบัสที่หลากหลาย ที่เห็นกันบ่อยๆ ก็จะมี PC 2100 PC 2700 และ PC 3200 มีความเร็วบัสสูงกว่านี้ แต่ราคาก็จะสูงมากขึ้น มีขาทั้งหมด 184 พิน เริ่มเป็นที่นิยมตั้งแต่พุทธศักราช 2565 และยังเป็นมาตรฐานของแรมอยู่
Sean Kingston.
แต่อาจจะถูก DDR2 กลืนหายไปในไม่ช้า เนื่องจาก DDR กับ DDR2 มีราคาที่ไม่แตกต่างกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อของ DDR2 SDRAM DDR2 SDRAM นั่นก็คือหน่วยความจำในยุคที่ 2 ของ DDR SDRAM DDR2 SDRAM สามารถรับส่งข้อมูลได้เป็น 2 เท่าของ DDR และกินไฟน้อยกว่า DDR ใช้ไฟเลี้ยงเพียง 1.8 โวลต์ มีขา 240 พิน หน่วยความจำนับว่าเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ในยุค เพราะมีการพัฒนาให้มีความเร็วเพิ่มขึ้น เพื่อเพิ่มค่าของเบนด์วิดท์ให้สูงขึ้นไป เหมาะสำหรับการนำมาใช้กับ CPU รุ่นใหม่
Sean Kingston.
ความเร็วและความเสถียรชิปของ DDR2 SDRAM มีคุณสมบัติในการระบายความร้อน และลดการรบกวนจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าระหว่างตัวชิปได้
DDR3 นะครับเป็นวัฒนาการของยุคถัดไปของเทคโนโลยีหน่วยความจำ DDR2 และ DDR รุ่นเก่า ซึ่งจะขจัดอุปสรรคเรื่องความเร็วของหน่วยความจำเพื่อข้ามสู่ความเร็วของระบบ กิกะเฮิรตซ์ DDR3 เป็นเทคโนโลยีมาตรฐานของอุตสาหกรรม หน่วยความจำ DDR4 นะครับ มีความเร็วสูงขึ้น มีบิตและวิดสำหรับข้อมูลมากขึ้น ใช้แรงดันไฟฟ้าและกินไฟน้อยลง นอกจากนั้นยังมีการปรับปรุงประสิทธิภาพเรื่องความร้อนให้ดีขึ้นด้วย หน่วยความจำ DDR3 ได้รับการออกแบบของจากวิศวะ ให้สามารถรับรอง โปรเซสเซอร์ 4 แกนในยุคถัดไปนะครับ ถ้ามี bandwidth ของหน่วยความจำได้กว้างสุด ถึง2คูณ8.5 กิกครับ ต่อวินาทีหรือ 17 กิกครับ
You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough.
Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can.